หนังสือพิมพ์ South China Morning Post ของฮ่องกงรายงานว่านายเซซิลชาวเจอร์ซุงมหาเศรษฐีนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์และชิปปิ้งชาวฮ่องกงวัย 76 ปีประกาศหาลูกเขยพร้อมตั้งเงินรางวัลจำนวนมหาศาลให้กับผู้ชายที่สามารถทำให้ลูกสาวกลับใจมารักเพศตรงข้ามได้หลังจากเขาเพิ่งหายจากอาการช็อกเมื่อทราบข่าวว่าจีจี้เชาลูกสาววัย 33 ปีแต่งงานกับทอมที่คบหากันมานานถึง 7 ปีที่ฝรั่งเศสเมื่อเดือนเมษายน เขาหวังว่าจะมีผู้ชายสักคนที่สามารถเอาชนะใจลูกสาวของเขาที่จบการศึกษาด้านสถาปัตยกรรมศาสตร์จากมหาวิทยาลัยแมนเชสเตอร์เมื่อปี 2552 เขาบอกด้วยว่าเขาเสนอเงินรางวัลเพื่อดึงดูดคนที่มีความสามารถแต่ขาดทุนทรัพย์เพื่อให้นำไปดำเนินธุรกิจของตัวเองได้ นายไซซินเชาไม่ยอมรับเรื่องการแต่งงานของลูกสาวค่ะและยืนยันว่าเธอยังโสดและบอกด้วยว่าเขาไม่สนใจว่าผู้ชายที่จะมาสมัครเป็นลูกเขยมีฐานะยากจนหรือร่ำรวยเพราะสิ่งสำคัญคือเขาจะต้องเป็นคนใจดีและโอบอ้อมอารี เขาบอกด้วยว่าจีจี้เป็นผู้หญิงที่เพียบพร้อมทั้งความงามและความสามารถเพราะเคยทำงานกับสถาปนิกชื่อดังชาวอังกฤษเซอร์เทอรี่ฟาเรลนานถึง 2 ปีนอกจากนี้เธอยังใส่ใจพ่อแม่เป็นคนจิตใจดีและชอบทำงานอาสาสมัคร การแต่งงานระหว่างเพศเดียวกันยังไม่เป็นที่ยอมรับของชาวฮ่องกงค่ะส่วนข่าวว่านายเซซิลเชาขัดแย้งกับลูกสาวมีขึ้นสัปดาห์ที่แล้วหลังจากเธอประกาศในกรุงปักกิ่งว่าเธอแต่งงานแล้วกับคู่รักเพศเดียวกันชื่อชอนแอฟเมื่อ 5 เดือนก่อนและข่าวได้แพร่สะพัดในนิตยสารและแวดวงสังคมไฮโซอย่างรวดเร็ว นายเซซินเชาซึ่งได้ชื่อว่าเป็นเพลย์บอยที่เคยนอนกับผู้หญิงมานับหมื่นคนยังไม่เคยแต่งงานอย่างเป็นทางการแต่เขามีลูก3คนจากภรรยา3คนและจีจี้เป็นลูกสาวคนโตค่ะ